ปิดเกมครับอีก3เมื่อกี้พี่น้อง4เมื่อกี้ ตะแกมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย ไปแล้วย้ายแทรกเตอร์แล้ว จานเดียวดึง slope อีก3-4 ทีครับเสร็จแล้ว กด โกเป้ดีจริงพี่น้อง โอ้โห รุ่นนี้ใช้คำว่าดีมากๆเลยอะ เอาจานเดียวรีบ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 จะดูเทเลอร์ขึ้นดิ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีก3 กี้ ลีลาอะไรจะรีบไปดิ เร็วจานเร็ว เร็ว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  ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวจาน จานเดียวก็ลีลาโคตรๆเลยตอนนี้ ไม่ยอมไม่เสร็จเอาจะไปถ่ายไมโครจะไปถ่ายเทรลเลอร์ดิ เร็วจานแล้วมึงกินถ่ายแล้ว อีกเมื่อกี้เดียว อีกเมื่อกี้เดียวอีกเมื่อกี้เดียว ปิดเกมไปแล้วนี่ ทำงานทำบ่อกุ้งนี่พี่น้อง นี่ครับไปชมเลยนะพี่น้องสวยครับเสร็จแล้ว ใครที่ชื่นชอบต้าเม็คโครสะเมิงนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเสร็จเรียบร้อยครับกับงานทำบ่อใหม่นะครับ บ่อกุ้งนะกับทีมงานน้องเทคเตอร์ครับโดยจานเดียวนะครับศูนย์รอเร็กนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เสร็จเรียบร้อยครับมุกขีดสุดท้ายแล้วนะครับนี่จบเกมเดี๋ยวจานเดียวก็เคลื่อนพลออกครับ ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้จบเกมแล้วครับสวัสดีครับ